เปิดภาพอบอุ่นสองครอบครัว ณเดชน์-ญาญ่า พร้อมข้อความฟินๆ
When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down
แม่แก้วเผยภาพอบอุ่นสองครอบครัวดินเนอร์ด้วยกัน ขอบคุณลูกญาญ่าเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิด แถมข้อความอ่านแล้วพาเขินแทน
I can't go back to. Walking through all the dust.
เป็นคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานและถูกเชียร์ให้มีข่าวดีมาตลอดระหว่าง ณเดชน์ คูกิมิยะ และสาวญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บันด์ ทั้งคู่พาคุณแม่ไปเที่ยวและทานอาหารในวันพิเศษด้วยกันบ่อยครั้ง อย่างล่าสุดได้พากันไปทานอาหารด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งสองครอบครัว
You make me feel amazing when I'm next to you.
คุณแม่แก้วได้เผยบรรยากาศโมเมนต์อบอุ่นๆนี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นว่า บรรยากาศพาเพลิน เคลิ้มเลย วันว่าที่แม่ย่าลูกสะใภ้ แม่ยายลูกเขย เห็นด้วยไหมคะ 5555 อิ่มอร่อยที่สุดกับมื้อเย็นนะคะ ลูกญาญ่าจัดให้ ขอให้เจริญเจริญรวยรวยที่สุดในโลกนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ รอยยิ้มย่ายายก็จะประมาณนี้ กับเค้กสวยๆ เพราะคนสวยจัดให้ เป่าได้อีกวันขอบคุณหลายเด้อลูกญาญ่า
For you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means
งานนี้คนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และชมความน่ารักของพวกเขาเป็นจำนวนมากค่ะ
Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll be back again. You make